สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวพิจิกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่สิบไม้เท้า หนักจังเลยนะคะ ไพ่สิบดาบเหนื่อยด้วยนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่เดวิลนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะอยู่กับชาวธาตุดิน นะคะ โดดเด่นในชาวราศี มังกรลัคนามังกรค่ะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่า คนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เอ่อ ในอดีตที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยู่หรือว่าที่คุณดิวอยู่กับคนคนนี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณมีการ take action อยู่ฝ่ายเดียว เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว ค่อนข้างที่จะเป็น toxic นะคะ ใครที่ อ่า อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไม่เชื่อว่าตัวคุณเหมือนกับต้องให้กำลังใจตัวเองในทุกๆในทุกๆวันน่ะนะคะ ว่าแบบมันจะต้องดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยบางครั้งบางทีเรารู้อยู่แก่ใจค่ะว่ามันเหนื่อยมันหนัก สักวันมันก็ต้องจบ สักวันคนเรามันทนไม่ไหวแล้วค่ะ แต่มันเหมือนกับว่า ในสิ่งที่ที่คุณทำให้เขาไปอ่ะ มันทำด้วยใจจริงๆเนาะ นะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าไม่ได้พร้อมเลยที่จะเสียคนคนนี้ไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะ อ่า ตัดใจด้วยนะคะ มันเหมือนกับ เจ็บก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เจ็บเอง หายเอง นักเลงพออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีคนรักเก่ากลับมา ซึ่งการกลับมานั้นมันก็เป็นการกลับมาแบบไม่ชัดเจนด้วยเช่นเดียวกัน มามาหายหายได้นะคะ ตรงนี้เนาะ อาจจะแบบทีเล่นทีจริง เอ๊ะ จะเอายังไงที่กลับมาแค่เหงาหรือว่าต้องการที่จะกลับมาคบกันจริงๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันยังไม่มีความชัดเจนใดๆนะคะ อืม หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักสามเศร้าหรือรักคนมีเจ้าของนะคะ ตอนเนี้ยก็ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้นะคะ มันเหมือนกับตัวเราหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆ แล้วบางครั้งบางทีเราอาจจะ เราอาจจะต้องให้กำลังใจตัวเองในการ move on ให้ได้นะคะเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ เป็นไพ่คิงถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เจ็ดดาบใต้สำรับได้เป็นไพ่ Emperor นะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นในชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นมีความต่างในเรื่องราวของระยะทางนะคะ ภาษาอายุวัฒนธรรมประเพณีอะไรประมาณนี้ก็ได้ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ อืม สถานการณ์บรรยากาศในความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงเดือนเมษายนหมายรู้สึกว่า เอ่อ ตัวคุณเหมือนกับ พยายามที่จะไปโฟกัสในเรื่องราวของการงาน การเงิน อนาคตความมั่นคง เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองอะกับความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นี้นะคะ แต่ถามว่าในใจคุณน่ะลึกๆแล้วอะถ้าหากว่าเป็นช่วงเวลาว่าง ช่วงเวลาที่แบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของการงาน คุณ ก็หวนกลับไปคิดถึงความสัมพันธ์ toxic นี้เช่นเดียวกัน คุณไม่อาจที่จะตัดคนคนนี้ออกไปจากใจได้ ถึงแม้ว่าบางคนนะคะ move on ได้ แต่ก็ยังมีความอยากรู้อยากเห็นแอบสืบแอบส่องนะคะ ว่าคนคนนี้ที่คุณ move on มาได้แล้วเนี่ย เขาเป็นยังไง เขาใช้ชีวิตยังไง เขามีคนใหม่แล้วหรือยังอะไรประมาณนี้ อืม ถ้าหากว่ายังส่องกันได้นะ ก็ยังคงส่องอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ สำหรับใครที่ยัง move on ไม่ได้ มันรู้สึกว่าตัวคุณ เบนความสนใจตัวเอง อืม เหมือนกับตัวคุณรู้แล้วอะค่ะว่า เอ้ย เรา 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 เราโฟกัสอย่างอื่นก่อนก็ได้ เพราะว่ามันรู้สึกว่าถึง ถึงคุณจะอยากแก้ไขความสัมพันธ์นี้ขนาดไหน หรือว่าคุณอยากจะ จะ take action ใดๆกับความสัมพันธ์นี้ มันรู้สึกว่ามันเหมือนกับตัวคุณยังไม่ไหวอะ ยัง ยัง ยังแตะต้องในเรื่องของความรักไม่ได้ นะคะ ดังนั้นคุณก็เลยไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อน เออ อาจจะเป็นในเรื่องราวของการงาน การเงินความมั่นคง หรือการเดินทางอะไรของคุณที่มัน ที่มันเร่งด่วน มากกว่าที่จะไปจัดการในเรื่องของความรักซึ่งมันจัดการอะไรไม่ได้นั่นเองนะคะ คุณก็จัดการใจตัวเองไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าคุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ ขอดูของชาวพิจิกก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดและรู้สึกอย่างไร กับคู่กรณีของคุณนะคะ มาดูกันเนาะ สิบถ้วยเต็มมากนะคะ เต็มมากเต็มกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญมั่นคงด้วยนะคะ เออ ไพ่คิงถือดาบนะคะ และเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่ควีนถือดาบ มีไพ่คู่ขึ้นมานะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มารู้สึกว่าตัวชาวพิจิกอะค่อนข้างที่จะแบบมั่นคง กับคนคนนี้มากๆนะคะ เหมือนกับคุณแบบ ตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็จะเป็นคนคนนี้ ยังไงฉันก็จะพยายามกับคนคนนี้ให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเต็มมากเลยค่ะ เก้าถ้วย สิบถ้วยนะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่า เหมือนกับคุณไม่อยากจะพูดเยอะอะ แต่คุณจะแสดงออก ว่าคุณน่ะ จริงจังแล้วก็จริงใจกับเขามากขนาดไหน คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณ คุณรู้สึกผูกพัน รู้สึกรัก รู้สึกเต็มกับคนคนนี้มากๆ อืม ถึงแม้ว่า เขาจะทำให้คุณเสียใจ เจ็บปวด หรือ มีปัญหาหนักๆในความสัมพันธ์นี้ขนาดไหนอะ แต่คุณก็ยังคงปักหมุดปักธงกับคนคนนี้แล้วอะค่ะ เออ มันเป็นประมาณเนี้ย ไม่เปลี่ยนใจด้วยนะ เปลี่ยนใจยากด้วย เออ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดถึงนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไร ต่อชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Strength นะคะ อืม เขารู้สึกว่าเขาเอาอยู่นะ อืม เอาคุณอยู่อะ เอ่อ Hierophant ค่ะ Hermit นะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ใต้สำรับค่ะได้เป็นไพ่ Tower นะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจจะอยู่กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีกันลัคนากันราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือว่าอาจจะมีความต่างทางด้านอายุศาสนาวัฒนธรรมประเพณีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรือนิสัยใจคอก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าตัวเขาอะคิดว่าเขาเอาคุณอยู่ เออ คิดว่าคุณเป็นคนใจดี เป็นคนที่ยอมเขาทุกอย่าง เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่เขาเรียกว่าพร้อมที่จะลงให้เขาตลอดอะ ไม่ว่าคุณจะใจร้อนหรือว่าหงุดหงิดอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ คุณก็ คุณก็ยอมให้เขาได้ คุณก็เย็นให้เขาได้ เออ คุณเป็นคนที่มีเหตุผล แต่ก็ สามารถที่จะลดอีโก้ ของคุณให้เขาเพื่อเขาได้ เออ ประคองเขาได้ ตามใจเขาได้ มีความอ่อนโยน แล้วก็เป็นที่ เป็นที่พักใจให้กับเขาได้ อืม มันเลยทำให้ตัวเขาค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่ามั่นอกมั่นใจในตัวเองค่ะว่า ถ้าหากว่าคุณไม่มีเขา คุณก็น่าจะอยู่ไม่ได้ แล้วคุณก็ไปย้ำอีโก้เขาตรงนี้ว่ามันใช่ด้วยนะคะ เออ เนาะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นไม่แนะนำให้ดูเพื่อเป็น guideline เป็นวิจารณญาณในความสัมพันธ์นะคะ สามดาบ King ถือเหรียญ Judgment นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า เอ้ยไม่ใช่ถือไม้เท้าสิ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่ใต้สำรับได้เป็นไพ่ แปดถ้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุไฟ เอ้ยไม่ใช่ธาตุไฟสีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เอ่อ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ระมัดระวังนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เป็น third party เป็นรักสามเศร้า หรือ อ่า มีความลับปิดบังกันอยู่นะคะ ในอนาคตมีเกณฑ์โอกาสที่ความลับที่ถูกปิดบังหรือว่าพูดไม่หมด นะคะ จะเปิดเผยออกมาแล้วอาจจะทำให้ทะเลาะกัน แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์ อาจจะมีการเดิน เดินจากไปหันหลังจากไป ไม่คุณก็เขา ไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะก็ระมัดระวังไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Star นะคะ ไพ่ ห้าถ้วย ไพ่แปดดาบ ไพ่ Temperance ค่ะ และใต้สำรับได้เป็นไพ่ Queen ถือดาบนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third party เป็นรักสามเศร้า เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเหนื่อยหนักแล้วก็ มองในสถานการณ์ในแง่ของความเป็นจริงแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้เลย นะคะ เขาไม่เปลี่ยน แล้วตัวคุณก็เหนื่อยแล้วก็หนักมานาน มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วไหมที่คุณจะค่อยๆถอยหลังออกมาสักที นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่มันมองไม่เห็นอนาคตกลับไม่ได้ไปไม่ถึงไม่มีการพัฒนา ตัวคุณควรจะยอมรับความจริงนะคะ แล้วก็หันกลับมาเยียวยาหัวใจรักตัวเองให้เป็นนะคะ เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ